คุณโอ้โห โอ้ยปลิง ไล่ขนาดครับ เอา สองตัวครับ ลงไป ปลิงที่ห้ามาได้เอามาเฮ็ดเป็นปลิงแห้งไหมนี่ครับอันนี้ สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้พามาห้าปลิงคือเก่าแล้วครับ นอกที่มาเมื่อนี้คือ อยู่ในป่าเลยครับมื่อนี้ เป็นนอกอยู่กลางป่าเลยครับมื่อนี้ นี่ครับ เป็นป่า ล้อมรอบเลยครับน้อง มีแต่ป่าครับมื่อนี้ ทางเข้ามาก็ลอดเข้ามานำนี่แหละครับ เป็นทางเข้ามาน้อยๆม้วนป่าเข้ามา ฝน ตกแห้งอยู่ครับช่วงนี้ น้ำก็ไหลแล้วครับน้ำนอง เดี๋ยวมาติดตามกันครับมื้อนี้ครับ ว่าสิได้ น้อยได้หลายสันใดครับมื้อนี้ครับ อย่าหาได้ห้าอย่าหาได้ นั่นครับเมื่อกี้นี่พอดีมายืน อยู่เมื่อกี้นี่ครับปลิงเต็มแล้วครับ น้ำข้าคน เต็มแล้ว พุ่น อือหือ กำลังเข้ามาครับคุณปลิงกันโอ้ เดี๋ยวสวิงก่อนนะครับโอ้ กำลังเข้ามาครับปลิง ยังได้เตรียมพร้อมเลยครับพอดี <laughs> ยืน ยืนเปิดคลิปอยู่ครับเมื่อกี้นี่ ปลิงเข้ามาจับเต็มขาแล้วครับ คุณโอ้โห โอ้ยปลิง ไล่ขนาดครับเดี๋ยว เอาถังก่อนเลยครับเอาถังก่อน ถังอย่างนี้พี่ ยังไม่ได้เตรียมพร้อมเลยครับพอดี เมื่อกี้มาฮอดมายืน เปิดคลิปสวัสดีพี่น้องอยู่ ยกขาขึ้นปลิงเต็มแล้วครับ เอาไปนี่ ลงไป บลงค่ะ ลงไปลงไปลงไป อ่า บ่ลงเอา เดี๋ยวครับเด้อยังบ่ถนัดนะได้เตรียมพร้อม เดี๋ยวขอ ขอ ตั้งกล้องก่อนครับยังทันได้เตรียมพร้อมครับเมื่อกี้นี่พอดียก ขาขึ้นเห็นปลิงจับเลยเอาก่อน มาครับวันนี้ มาต่อ เมื่อกี้นี้ เมื่อกี้ยังถ่ายได้เตรียมพร้อมครับเมื่อกี้นี่ ปลิงเข้ามาก่อนอย่าได้เตรียมสวิงเตรียมทั่งเลยครับ เข้ามาตัวนี้แหละครับแวบ แวบแวบ ปลิงน้อยก็เข้ามาไล่ตัวแล้วครับปลิงน้อย ปลิงน้อย ปลิงน้อยเต็มเลยครับปลิงน้อย เห็นตัวนี้กำลังเข้ามานะครับ เข้ามาอยู่น้ำ มันกอหญ้านี่เมื่อกี้นี่ เห็นแวบๆเข้ามา เข้ามาแล้วครับ มาอีกตัวนึง อ่ะ เข้าไปน้ำกอหญ้านี่ครับนะกำลังมา เอา สองตัวครับ มองในเห็น หลายตัวแล้วครับเห็นเข้ามาหลายตัวแล้ว ตักบ่ได้ ติดติดดินครับตัก ซ้อนไปมัน น้ำตื้นติดดิน ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับแต่ว่าแฮ่ง หลายตัวครับอยู่หม้องนี้ นี่ตัวครับบ่ค่อยใหญ่ครับ แต่ตัวขนาดประมาณนี้ครับ หลายตัวแล้วน่าน่าจะประมาณ สิบตัวแล้วครับอยู่หม้องนี้แต่ตัวบ่ใหญ่ หาปลิงมื้อนี้ น่าจะได้ประมาณ โลกว่าๆนี่แหละครับมื้อนี้ บ่ค่อยมานปานใดครับ น่าจะได้อยู่ดอก ประมาณโลกว่าๆนี่แหละครับ ช่วงเช้าเข้าไปนอกข้างในป่า คือคือครับตอนลงไปทีแรก นะฮะได้เตรียมพร้อมครับนะฮะได้เตรียมสวิงเตรียมทั้ง ปลิงเข้ามาจับ เต็มขามาแล้วครับ แต่พอเมื่อจากมองที่ลงที่อะไรกันแล้วก็บ่ค่อยบ่ค่อยได้ครับ ก็เลยเอามาทางนอก มาหาตาม ท้องนาครับน่องตามท้องนา ก็พอได้อยู่ครับ พอพอได้อยู่น่าจะประมาณ โลกว่านี่แหละครับ ครับวันนี้ก็ น่าสิกลับ น่าสิกลับแล้วแหละครับเพราะมัน ก็ค่ำแล้วครับได้เวลากลับบ้านแล้ว แค่กลับบ้านก็ ใช้เวลา ถึงอยู่มาไกลอยู่ครับมื้อนี้ก็ได้ ครับไปกลับไปฮอดบ้านไปแล้วครับจังเบิ่งครับปลิงก็ได้ ปลิงที่ห้า มื้อนี้น่าจะประมาณ โลกว่าๆนี่แหละครับ ตัวบ่ค่อยใหญ่ไปเลย ลงลงช่วงเช้าเข้าไปในป่านั้น ได้แต่ตอนแรกครับตอนแรกที่ลงไป คือคือสิได้ไล่ครับลงไปช่วงแรก เข้ามาจับเต็มขาอยู่ครับแต่พอออกจากมองนั้นก็บ่ค่อยมีครับปลิง เลาะหาเบิ่งก็แต่ก็พอได้ครับแต่บ่บ่หลาย ก็เลยเอามาหาเลาะน่องตาม ท้องนาเลาะทางแถวนอกครับทางนอก พอได้อยู่ครับปลิงก็ได้พอได้อยู่ แต่ตัวก็บ่ค่อยใหญ่ปานใด เดี๋ยวรอน้ำเดือดเสร็จเอาลงไปต้มครับ ทาน้ำเดือดอยู่อันนี้ ใส่ยาสูบแล้วครับใส่ยาสูบแล้วสิเป็นแบบนี้ละ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับ น้ำเดือดพอดีครับใส่ปลิงลงไปต้มปลิงลงไปต้มเลยครับ มันนี้ต้มใส่หม้อหนึ่งเลยครับ คนละคนคนกันว่า ต้ม หม้อต้มปลิงครับแล้วก็เป็นนึ่งข้าวต่อหรือเปล่า ใส่อันเดียวกันเลยครับ เอาพอดีแข็งๆพอครับ ต้มถึงไล่ก็เปื่อย นั่งมันนี่ก็จะเปื่อย ต้มแค่พอดีมันโตปลิงพอดีเลือดข้างในแข็งนี่ก็พอครับ พอแล้วนะครับเอาได้แล้ว
ต้ม
มีพี่น้องถามมาหลายครับว่าปลิงที่หามาได้เนี่ยไปเฮ็ดหยัง ปลิงที่หามาได้เอามาเฮ็ดเป็นปลิงแห้งแม่นครับอันนี้สิเป็นปลิงแห้งแบบ แบบแบนๆนะครับรีดแบบแบนๆอันนี้ โลนึงก็ พันกว่าบาทครับแบบนี้ พันห้าพันหกประมาณนี้แหละครับ อันนี้สิเป็นแบบ แบบกลมครับมันแบบต้มธรรมดานี่ไม่ได้เอาเลือดออกครับอันนี้ โลนึงก็ พันกว่าบาทครับพันเอ็ด พันหนึ่งร้อยบาท แต่ว่าตัวนี้สิประมาณ พันห้าพันหกเนี่ยครับประมาณประมาณนี้แหละครับประมาณ อันนี้แบบแบบแบนแบบรีดรีดแบนๆเลยครับรุ่นนี้ นี่ครับ ทั้งหมดนี่ก็ ห้ากิโลครับ ถึงแบบ แบนแล้วก็แบบ แบบกลมๆไปเลย จะไปส่งครับไปส่งให้ลูกค้าอยู่เพื่อละครับกรุงเทพไปละ ส่งไปรษณีย์ อันนี้แบบแบนครับ สองอย่างครับ แบนกับกลม